หล่อเกินพี่มุกสวยไหมสวยนะ มุกเป็นคนแบบ เป็นผู้หญิงที่น่ามองครับสวย ไม่สวยเขาไม่เป็นดาราหรอกนะ สวยสวยมุกสวย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมว่างครับผมไม่รู้ผมจะทำอะไร มีที่เที่ยวแนะนำไหมครับ มีที่เที่ยวแนะนำไหม มีที่เที่ยวแนะนำไหมครับ กาฬสินธุ์ บักคนสัว เข้มเข้มมากเข้มสุดๆทุกคนอยากถามเรื่องอะไรไหมถามผมได้นะผมจะเล่าให้ฟังไหม อยากถามไหม แบบประสบการณ์ เรื่องอะไรก็ได้ยกตัวอย่างมา ถามแล้วจะบอกไหมบอกครับ แม่ห้างแม่ห้างทำไมน่ารักจัง เรื่องความน่ารักเนี่ยมันเริ่มจาก <coughs> ช่วงนั้นเนี่ยผมเกิดมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้คิดไม่ทันเดี๋ยวเอาเรื่องใหม่ไปก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอันนี้คิดไม่ทันจริงๆ เอาเรื่องอะไรดี เรื่องอะไรดีฮะ บอกทุกเรื่องไหมอ่ะทุกเรื่องครับผมจะเล่าให้ฟังทุกเรื่องเลย เข้มจริงๆใช่ครับร้องเพลงให้ฟังก่อน เอาอีกแล้วไอ้ ทำยังไงถึงจะสูงใช่ไหมครับ มันต้องดูวัยด้วยนะว่าช่วงนั้นเราอยู่ในวัยอะไร สำหรับเข้มเนี่ย ต้องบอกว่าคุณพ่อเข้มเนี่ยสูงประมาณ170นะ167ถึง70ประมาณเนี้ยแม่ก็ประมาณ170แต่ฝั่งคุณแม่เนี่ยจะสูงฝั่งคุณตาจะสูงฝั่งคุณพ่อก็ จะสูงแบบชายไทยในวัยนั้นในยุคนั้น ที่สูงเพราะว่าเข้มนอนเร็ว เมื่อก่อนน่ะ นอนเร็วและเป็นคนที่ชอบกินนมมากชอบดื่มนมมากๆโรงเรียนประถมเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ โรงเรียนประถมเขาจะมีเงิน มีนมโรงเรียนมาให้ทุกเทอม แล้วก็มีให้ทุกวันด้วยนะช่วงนั้นน่ะนมวัวโรงเรียนน่ะ ชื่อนมโรงเรียนน่ะ แล้วเป็นคนชอบกินชอบดื่มนมมากเพื่อนน่ะจะชอบเอามันเป็นถุงใช่ไหมก็กัดถุงนมแล้วเอาไปเขียนชื่อผมว่าเฮ้ยไม่ต้องถ้าไม่กินเอามานี่ ชอบกินนมแล้วก็นอนเร็วครับดื่มนมนอนเร็วสูง แน่ๆ หล่อเกินพี่มุกสวยไหมสวยนะ มุกเป็นคนแบบ เป็นผู้หญิงที่น่ามองครับสวย ไม่สวยเขาไม่เป็นดาราหรอกนะ สวยสวยมุกสวย พี่มุกน่าจะมีงานไหมครับไม่รู้เลย เว้าอีสานให้ฟังแหน่ติจักสิเว้าว่าจังใดแล้วให้เว้าว่าหยังฮึ ให้เว้าว่าหยังจ้ะ ขอมาล่ามเนี่ยจ้า <coughs> หมอล่ามติ หมอลำหมอลำติ หมอลำ ตื่นแล้วครับ บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจมาลำแบบไหนไม่รู้เรื่องเลยเกิดมาไม่เคยได้ร้องหมอลำ เคยร้องแต่ร็อกกันโลเคยร้องแต่ร็อกกันโลเทคโนเทคโน เอาโยก มันแท่นอ หรือเอาแบบพวก hardcore หรือเอาแบบพวก hardcore hard rock นั่นหรอถนัดเหลือเกิน ฟังแล้วเปลี่ยนใช่ครับผมร้องไม่เป็น เป็นยังจะมาขอหมอลำ พ่อไอพ่อแมนครับ พ่อสะไอครับบ่ลองล่ะครับวอนวัยรุ่นโอ้ ยากระบาดเนี่ย <coughs> เข้มสูง187ครับ ขอบใจเด้อบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ขอบใจที่เศร้าร้องแม่นบ่ <laughs> หล่อมากค่ะขอบคุณครับ วาสนาผู้ใดน้อ วาสนาผู้ใดน้อบัดนี้ จากเด้บัดนี้เอา ตัวจริงหล่อมากค่ะ ฮะ <laughs> จังโกนครับเดี๋ยวจังโกน มันปงกับให้มันปงก่อนเดี๋ยวจังโกนมือไปงานจังโกนเนาะ คนสัว คือมารอแท้ อันนี้ย่องฮือว่าด่าฮือว่าจังไดนี่ฮือ บักลากินข้าวละบ่กินละจ้า เจ้าก็น่ารักโพดโห ตลก ว่างเหรอครับพี่ว่างครับ ไม่ต้องรอแล้วค่ะโกนแล้วอะไม่ต้องโกนแล้วค่ะรอแล้ว สวัสดีค่ะ พี่ใหม่ไปเที่ยวฮะ ไม่ใช่พี่ใหม่นี่พี่เข้มนะครับ แม่ห้างแม่ห้าง ปลื้มใจจังมาเจอแม่ห้างมาจะเต็มตา หล่อนนั้นนาอายุอาวัยบอกเกิน22หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองมาปล่อยให้น้อง มาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมแล้วปล่อยให้น้องไปได้ไงกัน กินข้าวสวยน้ำอย่างเนาะป้าตัวคือสิ อีสานคักแท้กินข้าวสวยว่าซั่นว่า มักเจ้าหลายอ้าย แค่มองเธอ ยูโรทำงานป่ะครับ วาสนาผู้ใดเนาะ